ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้มีข่าวที่ท่านผบ.ตร.นะฮะ สั่งเด้งตำรวจใหญ่นะครับ สองคนสองนายพลเลยนะฮะ สองนายพลเลยคนแรกก็คือผู้การจังหวัดตากผู้บังคับการจังหวัดตากนะครับพลตำรวจตรีสำริด เอมกมล นะฮะบกพร่องต่อหน้าที่ปล่อยให้ มีเรื่องของมิจฉาชีพนะในบริเวณด่านชายแดน มากเกินไป ก็เลยมีหนังสือให้นะครับทางพลตำรวจตรีสำริดเอมกมล มาช่วยราชการและรักษาราชการแทนนะฮะที่ สำนักงานนะครับ อันนี้คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ ท่านผบ.ตร.นะครับมีคำสั่ง ให้ข้าราชการตำรวจ มาช่วยราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านนี้ก็คือท่าน นายพลต๊ะที่เขาเรียกกัน พลตำรวจตรี เอกราษฎร์ อินต๊ะสืบผู้บังคับการกองตรวจราชการ 5 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะฮะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เพื่อให้ได้รายละเอียดข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเพียงพอสำหรับการพิจารณาพฤติการและหลักฐานในเบื้องต้นว่า มีมูลที่ ควรกล่าวหาว่าข้าราชการตำรวจไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดวินัยหรือไม่ประการใดเนื่องจากมันเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับ ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ ว่ามีนายตำรวจไปเกี่ยวข้องกับ อะไรนะเมียวดีคอมเพล็กซ์หรือไม่ นะ ก็เลย ย้ายมาก่อน นะและก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ นี่สองนายพลนะเมื่อวานนี้นะครับสองนายพลก็เกี่ยวเนื่องกับ เรื่องที่เป็นข่าวเป็นคราวมาร่วมเดือนแล้วนะฮะเรื่องของพวกอาชญากรข้ามชาติจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราจนนำมาซึ่งเราต้องตัดไฟนะตัดน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ตนะครับที่วันมาฆบูชา วันเพ็ญเดือน3นะครับวันที่มีความสำคัญหนึ่งใน5พระใหญ่นะครับวันสำคัญทางพุทธศาสนาในประเทศไทยนอกจากวิสาขบูชาอาสาฬหบูชานะครับเข้าพรรษาออกพรรษาก็วันมาฆบูชา วันที่เชิญชวนชาวพุทธนะครับให้ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง
อืม
3อย่าง
แค่นี้
นะแค่นี้เองฮะวันนี้ ขอสักหนึ่งวันวันนี้ที่จะ ไม่ทำความชั่วทำแต่ความดีแล้วก็ ในใจต้องคิดดีด้วยนะวันนี้ในใจต้องคิดดีด้วยนะครับพยายามที่ ถ้าใจเรากำลังจะไปคิดสิ่งที่มันเป็นลบสิ่งที่ไม่ดีก็ นำพาจิตใจเราไปสู่สิ่งอื่นซะนึกถึงหน้าพระพุทธรูปก็ได้นะครับท่านผู้ชมฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนเที่ยงคืนที่จังหวัดพะเยานะครับ ก็ พุทธศาสนิกชนในอำเภอเมืองพะเยาได้นำข้าวปลาอาหารแห้งนะครับแล้วก็จตุปัจจัยมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเที่ยงคืนเป็งพุธนะครับหรือว่าเป็งพุธนะซึ่งตรงกับมาฆบูชานั่นเองนะครับ นี่คือ บริเวณตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะครับ ก่อนพิธีตักบาตรเที่ยงคืนก็มี พิธีสงฆ์นะฮะทำวัดไหว้พระสวดมนต์จนถึงเที่ยงคืนนะครับเข้าสู่วันมาฆบูชาปุ๊บ นะครับพุทธศาสนิกชนหลายพันคนนะครับ มาร่วมทำพิธี นะตักบาตรเที่ยงคืนเป็งพุธ ยืนเรียงแถวบริเวณริมถนนหน้าวัดย่างยองนะลงไปจนถึงบ้านห้วยน้ำขาวระยะทางก็ไม่น้อยกว่า500 เมตร นี่ครับ ก็มีขบวนพระอุปคุตนำหน้าขบวนพระสงฆ์สามเณรเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ทำบุญใส่บาตรพระอุปคุตและใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรตลอดเส้นทางนะครับ ส่วนที่ยโสธรท่านผู้ชมครับบ่ายเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับคุณชาญชัยสอนศรีวิชัยเป็นประธานเปิดงาน ร่วมขบวนแห่มาลัยข้าวตอกประจำปีนี้ครับ จากที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยไปยังวัดหอกองนะครับนี่คือมาลัยข้าวตอกท่านผู้ชมฮะที่เป็นพวงๆนี่นะครับ ปีนี้มีขบวนแห่มาลัยข้าวตอกจำนวนทั้งสิ้น24ขบวนยาวกว่า2กิโลเมตรแต่ละขบวนมีการฟ้อนรำสวยงามเพื่อนำถวายเป็นพุทธบูชา ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรจะจัดขึ้นนะครับช่วงระหว่างวันที่7กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวันแห่มาลัยข้าวตอกคือเมื่อวานนี้ประเพณีเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในโลกชาวบ้านนำข้าวเปลือกมาคั่วให้เป็นข้าวตอกแตกจากนั้นก็นำมาร้อยเป็นสายด้วยความศรัทธาวิริยะอุตสาหะ แล้วก็นำไปถวายที่วัดหอกอง และวัดต่างๆในชุมชนสื่อความหมายแทนดอกมณฑารพซึ่งเป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ที่จะบานเฉพาะในวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าได้แก่วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและวันที่ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร การแห่มาลัยข้าวตอกเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวตำบลฟ้าหยาด อำเภอ มหาชนะชัยนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวงานประเพณีของอำเภอนะครับเป็นที่รู้จักแพร่หลาย แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมยังคัดเลือกให้ประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกจังหวัดยโสธรเป็นหนึ่งใน16ประเพณีที่จะยกระดับสู่ระดับชาติแล้วก็นานาชาตินะฮะนี่ครับ ขบวนแห่มาลัยข้าวตอก แล้วเขาก็มีการประกวดกันด้วยนะฮะ
อืม
มีการประกวดกันอลังการมาก แล้วก็จะเก็บเอาไว้นะฮะ เก็บเอาไว้1 ปีรอการแห่มาลัยข้าวตอกชุดใหม่ในปีหน้ามาทดแทนชุดเดิม นี่ฮะนี่ร้อยโดยมือของมนุษย์ชาวพุทธท่านผู้ชมฮะ เป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ
โอ้โห
นี่ใช้ความโอ้โหมานะมากนะฮะ
ฝีมือล้วนๆ
สุดยอดไหมฮะมีที่เดียวในโลกท่านผู้ชมฮะที่ยโสธร
ที่ประจวบคีรีขันธ์ ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ บริเวณวิหารพระอุปคุตที่อยู่ด้านหน้าสะพานสรานวิถี ริมชายหาดทะเลอ่าวประจวบนะครับ ก็ ทางเทศบาลเมืองประจวบเขาจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืนในคืนวันเพ็ญพุธแรกของปี 2568 เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณกิติพงศ์สุขนาคกุลก็จะเป็นประธานในพิธี นี่นะฮะ มีประชาชนมายืนเข้าแถวรอทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง
เป็นพลังบุญนะครับที่อธิษฐานจิตร่วมกันนะครับให้ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์
กับพระสงฆ์แล้วก็สามเณร ตลอดแนวชายหาด
ในการท่านไป แล้วก็เปลี่ยนทำบุญผืนละ100 บาทนะครับถือว่าเข้าพิธีในคืนค่ำคืนนี้แล้วนะครับ
ตลอดแนวชายหาดนะฮะระยะทาง500 เมตร
แล้วก็สำเร็จเป็นพลังบุญนะครับที่อธิษฐานจิตร่วมกันนะครับให้
นี่นะฮะ ก็กิจกรรม เขาเริ่มเป็นเวลาแบบนี้นะฮะตอนทุ่มครึ่ง
ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์
สวดมนต์ฟังธรรมบรรยายโดยพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ฉันทโกเจ้าอาวาส
ในการท่านไป เป็นมานะครับในการที่เอาปัจจัยบุญมาที่กองอำนวยการเพราะว่าทุกงานนะครับท่านเห็นทุกอย่างเป็นเงินหมด
วัดเขาสนามชัย 4 ทุ่ม 10 ก็เป็นพิธีถวายสักการะบูชา
เป็นกล่องบุญนะครับเป็นกล่องบุญนะครับผืนละ 100 บาทนะครับ
แด่องค์หลวงปู่อุปคุต มีการอัญเชิญขึ้นเสลี่ยงมีขบวนแห่นะครับมีชาวไทยชาวมอญเข้าร่วม 4 ทุ่มครึ่งพิธีรำถวายบูชาขอพร องค์หลวงปู่พระอุปคุต พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานาคราช นะฮะมีนางรำชาวไทยชาวมอญ100 กว่าคนนะฮะ 5 ทุ่มพระภิกษุสามเณร40 รูปเจริญพระพุทธมนต์ร่วมกันถวายสังฆทานแผ่เมตตากรวดน้ำรับพร 5 ทุ่มครึ่งการแสดงเชิดนาคและพิธีลั่นกรองชัยถวายบูชาองค์หลวงปู่อุปคุตโดยสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ มาจากกาญจนบุรีนะฮะ แล้วก็ประมาณ เที่ยงคืน1 วินาทีนะฮะพระสงฆ์สามเณร40 รูปก็ออกเดินบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งน้ำผึ้งน้ำปานะหนังสือ
ที่กองอำนวยการเพราะว่าทุกงานนะครับท่านเห็นทุกอย่างเป็นเงินหมด
ของใช้ต่างๆที่พุทธศาสนิกชน
เป็นกล่องบุญนะครับเป็นกล่องบุญนะครับผืนละ100 บาทนะครับ
นำมาถวายนะครับ นี่นะผู้สูงอายุมาร่วมงานนี้ก็ไม่น้อย นี่ ท่านผู้ชมว่าวันเพ็ญพุธหรือว่าวันเพ็งพุธก็เป็นประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนเขามีความเชื่อนะครับว่าพระอุปคุตพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มากจะออกมาจากการจำพรรษาเหาะขึ้นมาจากมหาสมุทร ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นสะดือทะเลนะฮะแล้วก็จะแปลงกายเป็นสามเณรน้อยออกมาโปรดสัตว์ ถ้าผู้ใดได้ใส่บาตรกับพระอุปคุต ก็ผู้นั้นจะเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสุขภาพแข็งแรง
บุญมาที่กองอำนวยการเพราะว่าทุกงานนะครับท่านเห็นทุกอย่างเป็นเงินหมด
รักยืนยาวมีแต่สิ่งที่เป็นมงคล เกิดขึ้นกับชีวิต
เป็นกล่องบุญนะครับเป็นกล่องบุญ
ประเพณี
ผืนละ100 บาทนะครับ
เพ็งพุธหรือว่าตักบาตรเที่ยงคืนเนี่ยของเดิมเลยเนี่ยฮะ
เป็นพลังบุญนะครับที่อธิษฐานจิตร่วมกันนะครับให้ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์
ของเดิมเนี่ยเป็นประเพณีเฉพาะทางภาคเหนือนะฮะ เฉพาะภาคเหนือเท่านั้น
ท่านไป
จัดขึ้นในวันขึ้น15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธ
แล้วก็เพียงทำบุญผืนละ 100 บาทนะครับ
ไม่เจาะจงว่าจะอยู่ในเดือนไหน
เข้าพิธีในคืนค่ำคืนนี้
แต่ละปีจะมีมากน้อยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ
แล้วก็ส
พระภิกษุสามเณรก็จะออกมาบิณฑบาตตอนเที่ยงคืน
เป็นพลังบุญนะครับที่อธิษฐานจิตร่วมกันนะครับให้ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์
ส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ติดทะเล
ตรงไปตรงมา
ในตำนานพระอุปคุตขึ้นมาจากทะเล
ที่เอา บุญมาที่กอง
จึงเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่อยู่ติดทะเล
การเพราะว่าทุกงานนะครับท่านเห็นทุกอย่างเป็นเงินหมด
แล้วก็ได้มีการจัดงานเพ็งพุธแบบนี้
เป็นกล่องบุญนะครับเป็นกล่องบุญนะครับผืนละ 100 บาท
นะครับ คนเข้าร่วมเนี่ยเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นคนนะ เป็นจังหวัดเดียวที่จัดประเพณีนี้อยู่ริมทะเล นะฮะ ตอนประมาณเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
ใช่ครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ